ในกระเป๋าตังค์มึงอ่ะมีเงินเท่าไหร่ มึงเช็คกระเป๋าตังค์มึงด้วยนะ มึงเล่นกับใครไม่เล่นน่ะ
พี่นมช่วยด้วย
เดี๋ยวตบปากฉีก เดี๋ยวตบปากฉีกแกแกล้งฉันเหรอนี่ตบปากฉีกเลยเข้ามาตบปากฉีกจริงนะเนี่ย
เบกไปเก๋า
ไหนดูซิมีเงินอยู่เท่าไหร่ โอ้ย อะไรเนี่ย มีใบลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ ลอตโต้ นี่ ลอตโต้ อะไรอีก เฮ้ย มีอยู่พันหนึ่ง อ้าวเขาฟ้องมีเงินจ่ายเขาไหมเนี่ย
Welche?
มีบัตรสตาสไตคา
Wow, Hammer!
พันหนึ่ง
Fangen!
อ่ะร้องไห้สิ ไม่มีเงินเลย ไม่มีเงิน ร้องไห้ก่อน
Mami, kann ich bitte Hunden haben?
อือหือ
Kann ich das bitte?
โอ้ มาจ้ามา มา unpack นะจ๊ะ เปิด ฟอร่านะจ๊ะ เป็นของยี่ห้อของประเทศอิตาลีเนาะ ก็เป็นเหมือนของไฮเอ็ดเหมือนกันนะเนาะ ไฮเอ็ดนะ เขาการันตีเลยว่ากระเป๋าทุกใบเนี่ยนะ กว่าหนึ่งร้อยปีมาแล้วนะจ๊ะ ที่ว่าเป็นหนังแท้ทุกใบเขาว่าอย่างนี้นะ
ห่วย
อ่า ถ้ามันเป็นหนังเขาเขาบอกหนังแท้นะ อันนี้ ซื้อมาจาก outlet นะจ๊ะ แหม ผู้หญิงกับกระเป๋าอ่ะเป็นของคู่กันนะ ซื้อไม่ใช้หรอกจ้ะ ซื้อมานั่งมอง เนาะ เอาใส่ในตู้ไว้แล้วก็นั่งมอง <laughs> กระเป๋าที่เราใช้จะไม่ใช่กระเป๋าที่ อ่า ที่เราหวงอะนะ กระเป๋าที่หวงนี่ไม่เคยใช้ <laughs> อ่า มาดูข้างในกันน่ารัก มุ้งมิ้งมากเลย มันแบบว่ามันใหญ่ไงเขาต้อง อืม ไม่ได้ใหญ่นะ เล็กเท่าฝ่ามือนี่แหละมั้ง ของฟอร่าเป็นสีเขียว อ่าเปิดหน่อย
เป็น
น่ารักจริงนะ
อันนี้คือ
<laughs> นี่ยี่ห้ออยู่ตรงนี้นะคะ ดูหนังสิ ดมดมดมหน่อยได้ไหมพอดม อืม หนังแท้มันเป็นกลิ่นยังไง <laughs> บางคนเห็นเขาดมก็ดมด้วย ไม่ได้รู้ มีความรู้อะไรหรอก บางคนดมพวก เอ่อ กระเป๋าพวกยี่ห้อ ดังๆ กุชชี่หลุยอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ รีวิวเปิดกระเป๋า แกะกล่อง ใช้เวลา
อันนี้ อันนี้มันแกะได้ไหม
อืม
เออ
มันก็แบบว่า ถือได้นะ ไปงาน ถือ ถือเดินตลาดก็ได้ ใส่กระเป๋า ใส่มือถือ
ว่ากูแกะตรงไหนกันเนี่ย
อย่าทำ อย่าไปโดนหนังนะ ตอนปาดมีดนะ อ่า
โอ้ย
ของเรานี่ได้กระเป๋าสีชมพูมายังไม่ ไม่แกะกล่องเดี๋ยว เดี๋ยวเราแกะพร้อมกันสามอันเลยนะ อ่า กระเป๋าเงิน
อันนี้มันคืออหย่างวะ
มันเป็น price tag ไง ไอ้ตรงห้อยราคาละมั้ง
หมายถึงว่ามันอยู่ไหนเนาะ
เดี๋ยวเราจะ เราขออนุญาตนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปเปิดของ ไฮเอ็ด ยี่ห้ออื่นนะ หลายอย่างเลยนะ ขอ ขอ อือฮึ
อืม
ถ้านางว่างตอนไหนนะ เราจะเปิดค่ะ ของยิปแซงนะ มันพูดว่ายังไง ชื่อเต็มยิปแซง วาย เอส แอล อ่ะ เซ็งซอง อะไร ซองโรเลส
โอ้คือมันยากแต่แม่สู
เออ เปิดยากอะ
อ่ะ นี่มาใช้เล่นๆ
อืม ใบอันนี้ <coughs> อันนี้ใบละแปดสิบห้าจากราคาหมื่นกว่าเหลือประมาณสี่พันกว่าบาทเนาะ
อ๋อ
ราคามันอยู่ไหนล่ะเขาเขาเอาออกเหรอ
เดี๋ยวก่อน
นึกว่าเขาปิด make in make in Romania นะจ๊ะนึกว่าไม่ใช่
เดี๋ยวก็ตัดให้
make in Italy เหรอ <laughs> นี่ make in Romania
ต้องใส่กันได้เหรอ
มันเป็นตัว A นี่ของ Artner หรืออะไรนะมันเป็นบริษัทเดียวกันเหรอฟอร่ากับตัว A เนี่ย Artner หรืออะไร
ไม่น่าจะใช่นะแต่มันคงจะเป็นอย่างนั้น
ขายอยู่ร้านแว่นก็มีนะจ๊ะเนี่ย <laughs> ร้านแว่นตา ไฮแคนดอบก็มี โอเคเดี๋ยวไปดูใบอื่นต่อเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมกันรวดเดียวเลย
งามค่ะ
สวยนะน่ารักอ่ะ ถ้าใบสีชมพูนี่เราเอาไม่ได้เหมาะกับหน้าเราเลยสีชมพูอ่ะแต่เราจะซื้อสีนี้เนี่ยสีแบบเสื้อเนี่ย <laughs> แต่นางคนนี้ชอบสีสีเขียว
สีตุ่น
โอเคเดี๋ยวไปดู Versace ต่อนะเดี๋ยวรีวิวเปิดกล่องยังไม่ได้แกะเลยนะซื้อมาพร้อมกันนี่แหละ
ๆมันไม่ใส่นั่นได้หรอ
เปิดกระเป๋า Versace เว้ยมาวางไว้นะฝุ่นขึ้นเลย เปิดกระเป๋าครับผมมียี่ห้อ ฟอร่า ครับ ฟอร่า แล้วก็ Versace ท่าทา มีอะไรอยู่ข้างใน อ่ะเปิดเร็ว อ่ะอย่าเล่นอย่าเล่นเปิดกระเป๋าด้วยเปิด กระเป๋า
Nicht da, nicht dahinter.
ซาซูเปิดกระเป๋าครับ
Back, back, back,
อ่าฮะรีวิวนะครับผม อันนี้เป็นกระเป๋านะครับของฟอร่านะจ๊ะเขาการันตีมาว่า
Nicht harten.
เขาการันตีมาว่า อ่าเป็นหนังแท้นะคะเขาก็ทำมากว่าร้อยกว่าปีแล้วเขาว่างั้นนะคะหนังแท้ทุกใบเขาว่าอย่างนี้อ่ะเปิด
สามร้อย
อัพดึงปุ๊บเออปุ๊บสามร้อยพะนะลูกข่อยสามร้อยก็ใบนี้นะจ๊ะจากราคาเก้าร้อยสามร้อยอันนี้สามร้อยสี่สิบห้ามั้ง ซึบอ่ะเปิดนะคะ
ไม่ปิด
ห่วยไม่เปิดยังไงดูเนี่ย
Noch nicht fertig.
อ่ะอ่ะเปิด อ่ะเอาใบนี้ก่อนเอาฟอร่าก่อนเป็นยี่ห้อของประเทศอิตาลีนะ เหมือนจะเป็น high-end เหมือนกันหรือเปล่า
Hey.
แอดก็ไม่ได้เอ่อซื้อกระเป๋าบ่อยอะไรนะจ๊ะเพราะว่าสตุ้งสตังก็ไม่ได้ค่อยมีไปซื้อแบรนด์เนมเท่าไหร่นะก็ซื้อใบนี้ก็หวังว่าจะได้ใช้นานๆเนาะ อ่าดูซิว่าจะเป็นสีอะไรและก็เป็นทรงแบบไหนอะไรอยู่ข้างใน
Hi.
ไม่ เปิดเลยเอาแบบนี้ เนี่ยดึงออกรถเนี่ย
Yeah.
โยมีกล่องด้วยมีกล่องด้วย กล่องแบบนี้
Mach, Mami.
ครับ เปิด เปิด เปิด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  ไหวคือเปิดยากแท้เออมาแล้วมีถุงผ้ามีถุงผ้า อะไรอยู่ข้างใน สีอะไร สีอะไร สวยไหมสวยไหมเป็นกระเป๋าเงินนั่นเอง
สามสิบพอย
ฟอร่าว่ามันสีแดงหรือสีชมพูเนี่ย
สามสิบออย
สามสิบออย <laughs> นี่นะจ๊ะข้างในเป็นสีขาว แล้วก็ซื้อที่ราคานะจ๊ะราคาพอซื้อได้ก็ถ้าเป็นเงินไทยก็พันกว่าบาทเนาะได้ยี่ห้อนี้นะจ๊ะ
สามสิบออยสาม
พันเอ้ยเท่าไหร่หกหกสิบกว่ายูโรอ่ะ สองพันประมาณนี้
Zu mir gucken. สามสิบสองห้าสาม
อือหือสามสิบออยพะนะหกสิบออยได้นี่ อ่ะอันนี้ออกเราจะใช้วันนี้เลยอ่ะนี่ราคาอยู่นี่หรือเปล่า ราคาไม่มีเป็นป้ายห้อย อ่ะ เสร็จแล้วอ่ะ
Jetzt diese auspacken.
ครับอ้าวเราไป Versace ของเราของเราว้าวถุงผ้า ซื้อที่ Outlet Store Neumünster นะก็จะห่าง Neumünster นี่ก็อยู่อยู่ไม่ไกลจากฮัมบวร์กก็ขับรถมาแต่เราอยู่ทางคิวก็ขับไปประมาณรู้สึกเหมือนจะครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าเนาะมาแล้วกระเป๋าใบนี้นี่เองเข้ากันไหมเนี่ย ชมพูเข้มอันนี้เหมือนสีแดงนะ ตอนแรกนึกว่าสีชมพูนะมันสีชมพูหรือสีแดงเนี่ยกระเป๋าเงินเราเนี่ย เอาเอาออกมาสิ มาแล้วโย่ Versace เป็นหนังนะคะผ้าอะไรเนี่ย นะคะ
สามสิบออย
นี่นะ เราจะใช้สองอันนี้เลยวันนี้ไปเดิน
สามสิบออยสามสามสามสิบ
ไปเดินห้างกัน อาพายพายให้ดูหน่อยสิ
สามสิบออยสามสามสามสิบออยสามสามสาม
ครับไม่หวยนะลูก อ่ะพายสิ ไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะพายให้ดูนะคะอันนี้ก็ใส่เงินก่อน มีแค่นี้แหละมินิรีวิวนะจ๊ะมีของเพื่อนที่ให้ดูไปเมื่อกี้ก็เปิดไปแล้วเราก็เอามาตัดรวมกันนะคะนี่เราก็จะใช้เลยวันนี้นะจ๊ะใช้เลยเอาออก
Mami.
เลิศไหม ก็เข้ามาในนี้ก็ใส่มือถือสองเครื่อง ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ฝากดูคลิปของน้อง Marc หน่อยนะครับเออไปไม่กินข้าวเช้าอร่อยไหมล่ะแซ่บบอ
เซเบอรี่
แซ่บอีหลี ดื้อมากเลยคนคนนี้ พังหมดพังหมด ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เก่งมาก
สวัส ดี